มีของไหว้มาด้วย
ก็งวดที่91อ่ะ
โอ้
ถูกไป500,000 ทั้ง 91ทั้ง9
โอ้
3ตัว3ตัวตรง2 ตัว
โอ้
ถูกลอตเตอรี่
097ด้วย
097ด้วยเหรอคะโอ้โห
บนอะไรปู่ไว้คะหนูขอเคล็ดลับหน่อย
ไม่ได้บนอ่ะก็
สี่
สี่
โอ
ตรงกับเลขอาจารย์เลย
้ ไว้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ ตอนนี้นะก็มีนะคะลูกศิษย์นะคะของอาจารย์นอตตี้นะคะมาเนาะกราบไหว้ปู่องค์ดำนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะไปสอบถามคุณแม่เพื่อนเนาะว่ามาจากที่ไหนนะคุณแม่มาจากไหนคะ
มาจาก สมุทรปราการค่ะ
โอ้โหมาไกลเลย
โอ้มาไกลอยู่
มากี่ชั่วโมงคะถึงนี่
มาจากโน่นตอน4 ทุ่ม
4 ทุ่มมาถึง
มาถึงนี่6 โมงเนาะ
โอ้โห
6 โมง 6 โมง
8 ชั่วโมงได้ไหมคะ
6 โมงแล้วก็ไปหาหลวงปู่หาแล้วก็มาเนี่ยตั้งใจจะมาหาหลวงปู่
อ๋อค่ะ
อ๋อไปงานปู่หามาแล้ว
ใช่ใช่ไปหามาแล้ว
ปู่หา 6 โมงอ๋อ
แล้ว
ก็
เป็นยังไงมายังไงคะวันนี้ เห็นมีของไหว้มาด้วย
ก็งวดที่91อ่ะ
โอ้
ถูกไป500,000 ทั้ง 91ทั้ง9
โอ้
3ตัว3ตัวตรง2 ตัว
โอ้
097 ด้วย
ถูกลอตเตอรี่
097ด้วยเหรอคะโอ้โห
บนอะไรปู่ไว้คะหนูขอเคล็ดลับหน่อย
ไม่ได้บนอ่ะก็
บน
พอดีว่า เลขตรงกับหลวงปู่นะฮะตรงกับวันเกิดตรงกับแม่ให้ตรงกันหมดเลยก็เลย
อ๋อ ค่ะ ตรงกันหมดก็เลยทุ่มเลย
อัดทุ่มเลย
แล้วคุณแม่นำอะไรมาถวายคะวันนี้
อือ
ก็นำไข่มา100 ฟอง
ไข่100 ฟอง
แล้วก็น้ำ
น้ำ
พวงมาลัย
พวงมาลัย
ดาวเรือง9ดอกกุหลาบ4 ชุด9 9 9ดอกอ่ะ4 ชุด
ค่ะ9 ดอก4ชุด
ทำไมแม่นจัง
แล้วก็ผลไม้
ค่ะ
ธูปเทียนนะ
ผลไม้ถาดใหญ่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะผลไม้ถาดใหญ่
เลขพศหาไม่ได้พี่
ก็ อ่า
ค่ะ
นี่ท่านนนท์ก็มาด้วยกัน
ใช่ครับ
มาด้วยกันค่ะมาด้วยกันเนี่ยมาด้วยกันเนี่ยมาด้วยกันหมดเลย
อ๋อ โอ้มา
เราซื้อใต้ดิน
นะมาด้วยกัน
ด้วยกัน
ไม่ได้
พี่น้อง
คุณพี่ท่านนี้ล้วง
แล้วตอนนี้
เอามา
ปิงปองได้เลขอะไรคะ
ใบมือก็ได้ค่ะ
เมื่อกี้อะค่ะล้วงปิงปองได้เลขอะไรคะ
ลงปิงปองได้เลขอะไร
ทำมือก็ได้ค่ะทำเป็นมือก็ได้
อืมอ่าค่ะ
สองหรือเปล่า
2 4
สี่
โอ
ตรงกับเลขอาจารย์เลย
้ ไว้
ขอให้มีโชคมีลาภ
เสี่ยงดวงเนาะเป็นแนวทางวันที่30ธันวาคม ขอให้มันหมานค่ะพี่
ยังไม่ได้จุดเหรอคะ
<laughs> สาธุค่ะ
จะจุดไหมคะหรือว่าจะจุดที่บ้าน
มีเหรอคะ
มีค่ะแต่ว่าต้องเดินไปรับข้างหน้าตรงซุ้ม
มีค่ะไปเอาจุดตรงนู้นก่อนค่ะแล้วก็มาจุดตรงนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวลองไปขอ
ค่ะ
เราจะรอ
เขาแล้ว
ค่ะเราจะรอคุณแม่นะคะนี่ค่ะตรงซุ้มสามเหลี่ยมข้างบน
ค่ะไปบูชามาได้เลยค่ะ เราก็จะพามาดูของไหว้นะ
ของไหว้ที่คุณแม่นำมานะคะทุกคนเนาะ
มาจากสมุทรปราการนะคะ
นำมาถวายเนาะ
นี่ ผลไม้ 9อย่างเนาะ
มีผลไม้9 อย่าง
โอ้แก้วมังกรสีนี้เราไม่เคยเห็นเลยนะคะทุกท่าน
เฮ้ยแก้ม แปลกดีเนาะ แล้วก็มีธูปเทียน
ส้มโอก็ลูกโอ้น่าจะ
ไฟแช็ก
โลครึ่งได้
ไม้ขีด
มีดอกไม้ธูปเทียนนะ
องุ่นก็น่าอร่อยจังเลย
แล้วก็มีไข่ไก่100ฟองนะคะ
ไก่ 100 ฟอง
นี่ มาแบบนี้เลย
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
คำหมากกอกยา
ข้าวหมก
คำหมากกอกยา
ทำมากบยาแล้วก็มีน้ำอัดน้ำแดง
น้ำแดง น้ำเปล่า แล้วก็มี
น้ำเปล่า น้ำอะไรนะ
เขาเรียกอะไรอะเครื่องดื่มชูกำลัง
อ๋อ เครื่องดื่มชูกำลัง น่าจะเป็นเจ้าแรกที่เข้ามาถวายปู่ในวันนี้
ใช่ แล้วก็มีดอกกุหลาบนะคะ4ชุด
อันนี้ใช่ปะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
นู่นนู่นนู่นตรงนู้นก็มีสุดๆอันคุณแม่มาแล้วพร้อมกับเลขธูปนะคะ
คุณแม่ ไป
จุดด้านนั้นนะคะคุณแม่
เอาธูปนะคะตัวเลขเนาะเพื่อที่จะมา
เรามาเช้าขนาดไหน
จุดดูตัวเลขนะคะทุกท่าน เดี๋ยวรอสักครู่นะเดี๋ยวให้คุณแม่เพิ่นจุดธูปตัวเลขก่อนนะคะ
เป็นไงคะคุณแม่ คุณแม่ท่านนี้มีโชคมีลาภงวดไหนคะ
อ๋อตั้งที่มาเฮ็ดบุญซื่อๆละ
อ๋อ
อ๋อจะมาทำบุญ มาครั้งแรกปะคะ
จ้ะ
มาจากไหนคะ
ทูบช่องหยังบุญเนี่ยนะ
อ๋อ
น้องปองปอน Channel ค่ะ
กัปตันดัม
อ๋อ
คุณแม่ต้องกดเลยมันจะไม่เห็น
ซิ่งค่ะ <laughs>
มาจากชัยภูมิค่ะมาก็เลยอัน
โอ้มาจากชัยภูมิ
อยากมา อันนี้เอาเฮ็ดบุญน้ำตั้งท่าที่มาหลายเที่ยแล้ว
ค่ะ
อ๋อรอบนี้ก็เลยได้มาจริงๆ
เนี่ย ยังบ่ทันได้โชคน้ำเพิ่นดอกอยาก
ฉลองปีใหม่
อ๋อ
หาโชควันนี้ละจังจีมาอีกรอบ
ค่ะ ค่ะเพื่อเพิ่นให้โชคปีใหม่
ค่ะ
แม่น
เนาะค่ะแม่
แม่ลืมเลขธูปเด้อ
<laughs>
เลขธูปอาจารย์
ได้ตัวใดบ่ได้ทูบแล้วอ่ะ
อะไรนะ745
745
อ๋อ745
ค่ะ
แล้วก็เลขธูปคุณแม่นี่ไปเอามาจุดเดี๋ยวคุณแม่ท่านนี้เนี่ย
ไป
อ๋อ
ปักใส่ผลไม้ของคุณแม่ก็ได้ค่ะ
นี่นะ ฮะ อ่า
เรามาลุ้นเลขธูปของคุณแม่กัน
เดี๋ยวมารุ้นนะ
ค่ะแม่ค่ะ
เลขธูปของคุณแม่เนาะ คุณแม่ชื่ออะไรนะคะ
อ้วนค่ะ
อ๋อ พี่อ้วนเนาะขออนุญาตเรียกพี่เลยแล้วกัน
คุณแม่อ้วน จากสมุทรปราการ
จ้ะ
<laughs> พี่อ้วนจากสมุทรปราการนะคะ
เดี๋ยวเราจะรู้เลขนี่เลขอะไร
วันนี้มีเลขตัวเลขในใจไหมคะ
วันนี้ก็เล่นตามปู่เลย
เอา
อัดตามปู่ไปเลย
อัดตามปู่เลย
เลขธูปปู่แล้วก็
เลขเทปลูกปู่เลขชุดปู่
เลขชุดของอาจารย์เนาะ
แต่ชอบ46มากกว่าแต่ก็อัด45 เยอะกว่า
อืม <laughs>
เข้ามาข้างในได้เลยนะคะแม่
45 กับ46เนาะ
อุ้ยไม่ไหวเนาะ
ผมเลขนะเราจะดูเลข
หนึ่งอะตัวแรก
ฮะ
มาแล้ว
หนึ่งค่ะตัวแรก
อ่า
เคยฝัน
ฝัน
เล่าให้หนูฟังหน่อยค่ะว่าในฝันเนี่ยฝันยังไง
ฮะ เขาซื้อลูกแก้วมาถวายปู่แล้วด้วย
โอ
ค่ะ
เช่าปู่ไปแล้วด้วยอือ้
้ โอ
จริงๆด้วย
คุณแม่ก็ได้บูชาปู่
ฝันเห็นลูกแก้วของปู่องค์ดำ
กลับบ้านเนาะ หนึ่งนะทุกคนตัวแรกตัวที่สองน่าจะเป็นสามนะคะ
อ๋อมีประวัติอยู่เดี๋ยวได้ไหมจัง
ทำบุญ ก็ ไหว้ปู่องค์
269มั้ง
2
269อืม
อันแรกมันมีขีดอ่ะแล้วก็มีขีดอ่ะ
อ๋อ
เลขหกอ่ะแต่มันมีขีดอ่ะ
ขีดบนหรือขีดล่างคะ
ไม่รู้ น่าจะขีดล่างปู่
ถ้าขีดล่างก็จะเป็น9หรือเปล่า
ขีด
ถ้าขีดบนจะเป็น
น่าจะเป็น 269
ขีดล่างเป็น 6
อื
น่าจะเป็น 269นี่แหละ
ม ตอนนี้ก็นั่งและ
<laughs> นั่งรอเลย
ลุ้นแหละ
เราทูบ
โอ้
นั่ง
กัน
คุณแม่มีโชคไม่ธรรมดานะคะทุกคนหลัก600,000หลัง30เห็นคุณแม่อีกก็ไม่ต้องแปลกใจเลย
ลุ้นเลขธูป
น่าจะมากกว่า600,000
อาจจะมาก
<laughs>
<laughs>
ตัวที่3มาแล้วนะทุกท่าน จะเป็น0หรือ9 9นะวะ
ได้สีสวยจังเลย
9ชัดๆ
อย่างนั้น
139
139นะทุกคน
เจ้าเจ๋
อ่ะ3ตัวออกมาแล้วนะ
เห็นเลขเด็ดทุกวัน
139นะคะ
เห็นเยอะไป
ค่ะ
ก็อย่าลืมนะคะเลขอาจารย์นอตตี้เนาะวันนี้นะคะวิ่ง4รูด4นะทุกท่าน42 45 25 40นะคะ ส่วนเลขทูบเนาะเมื่อวานอาจารย์ก็ได้ปล่อยมาเรียบร้อยนะคะ745นะคะเลขทูบของอาจารย์นอตตี้นะคะทุกท่านอย่าลืมเนาะแล้วก็มีเลขฝันนะคะอาจารย์นอตตี้นะฝันเห็นพี่น้อยนะคะ
งวดนี้อย่าลืม 745นะคะ
มายกนิ้วให้ 4นิ้วนะคะทุกท่าน
เลขประจำนี้
แล้วก็ชีพจรนะ จะหมดไป4เนาะจนเหลือ0นะทุกท่านอาจารย์นอตตี้ก็เลยตีไป40นะคะ แล้วก็ <coughs> อายุของพี่น้อยนะคะที่จากไปแล้วเนาะ ก็ 46 ปีนะคะ
ขอให้เฮงๆปังๆนะคะคุณแม่
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ทุกท่าน เป็นแนวทางนะคะประจำวันที่30ธันวาคมนี้นะคะ
แม่
<coughs>
ทูบมันดู
ก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ